โอเคแล้วต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยผมวันนี้ผมในช่อง TOMURA XD นะครับ นี่คือผมในเกม Ninja Storm นะครับ Korean Warrior อะไรสักอย่างนะครับเป็นเกมนารูโตะเลยแหละครับ ก็วันนี้จะมาสอน รี ไอ ดี นะครับสำหรับใครที่เป็นสายรีครับอยากรี หาตัวโหดๆตัวเก่งๆนะครับโอเคครับ ก็วันนี้จะมาสอนนะครับก็อย่างแรกครับ กดตรงบัญชี guest เลยนะครับ ไม่ต้องไปกด login นะครับ กดตรงบัญชี guest นะครับ เพื่อเราจะ รีหาก่อนนะครับ อ่า กดลงไปเลยครับ โอเคครับหลังจากนั้นแล้วก็กดเลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับ ดังนั้นเป็นเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดนะ ก็ส่วนมากก็เล่นเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดกันนะโอเค นะครับหลังจากที่เราเข้ามาในเกมแล้วนะครับ เรา ให้สังเกตไปตรง ทั่วๆจอนะครับส่วนมากอยู่มุมซ้ายบนนะครับ ดูครับจะมีตัวลูกศรนะครับ จะเป็นตัวลูกศรเนี่ย สังเกตมุมซ้ายบนครับ ขอรับรับของแบบ โอเคครับของรายวันนะครับ ก็นี่ฮะตัวนี้ครับสังเกตตัวนี้ครับที่ผมลากลากออกมาเนี่ยมันจะเป็นลูกศรชี้ออกมา นี่ครับ มันจะอยู่มุมแอบๆซ้ายซ้ายซ้ายมือเนี่ยที่ผมลากออกมาเนี่ยเนี่ย อันนี้ครับ กดเข้าไปเลยครับไอตัวเนี้ยอ่ามันจะมีตัวให้เราผูกบัญชีนะครับ ให้เรากดไปที่ผูกบัญชีครับ โอเคครับข้างบนสุดนะครับ ให้เราใส่อีเมลของเรานะครับอีเมลอะไรก็ได้ที่ยังไม่เคยผูกกับเกมนี้นะครับ ให้เรากดใส่อีเมลไปเลยครับผม หลังจากที่ใส่อีเมลไปแล้วครับ ให้เรากด รับรหัสยืนยันตัวสีฟ้าทางขวามือนะ เมื่อกดไปแล้วมันจะส่ง รหัสนะครับ ไปให้ในอีเมลที่เรากรอกไว้ข้างบนนะครับ แล้วเราก็เอารหัสนั้นนะ มาใส่นะครับนะแล้วก็ อันล่างสุดนะครับเป็น รหัสนะครับ รหัสที่เราไว้ตั้งไว้เข้าเกมอ่ะ แล้วก็ตั้งรหัสไปเลยครับ แล้วก็กดตกลงครับ แค่นี้ฮะ สำหรับการผูกบัญชีครับ โอเคหลังจากที่เราผูกบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มันจะมี ปุ่มให้กดลบบัญชีนะครับสำหรับใครที่แบบ รี ไอ ดี แล้วได้ ไอ ดี นี้ปุ๊บ มันไม่ถูกใจ อยากได้ตัวไม่ถูกใจก็กดลบบัญชีนะครับ แล้วก็สามารถใช้อีเมลที่เรา กรอกไปตอนแรกอะสมัครใหม่อีกรอบหนึ่งได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ส่วนใครที่งงหรือไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
こんなにも涙が溢れるの。